มีความสำคัญและก็มีอานิสงส์มาก แล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ตั้งใจนะพระสงฆ์ทุกรูปก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมอบให้ก็มีแต่มนต์ของพระพุทธเจ้ามีแต่คุณงามและความดี มีแต่วัดปฏิบัติที่ได้สวดมนต์สวดพรเท่านั้นแหละที่จะได้เป็นบุญกุศลให้ญาติโยมเรียกได้ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อนาบุญของญาติโยมทุกท่านทุกคนบุญเท่านั้นนะเขาเรียกว่าบุญเป็นทุนหนุนนำชีวิตบุญเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามนะถ้าเรามีความเชื่อมั่นในเรื่องบุญกุศล เราจะมีความดีและความงามแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้น นะ นะพระพุทธศาสนานี่ก็ สอนให้เราท่านทั้งหลายได้ได้มีความตั้งใจในการที่จะได้ ทำบุญนะละบาปแล้วก็สร้างกุศลละอกุศลสืบไปนะต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนากรวดน้ำรับพรโดยพร้อมเพรียงกันนะตั้งใจนะกรวดน้ำรับพร
เรากรวดน้ำอุทิศกุศลให้ลุงยิ่งลักษณ์ไปแล้วค่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะนี่ฉันยังไม่เห็น
ลุกได้ไหมสาริกา
รับท้า นี่เศรษฐีองค์ใหญ่เศรษฐีรวย เศรษฐีใหญ่มาแล้วนี่ เศรษฐีนี่อีกคนหนึ่งเป็นเศรษฐี
ไม่รู้สิออก มาร้านเปิดเพียง ไปซื้อดอกไม้ไม่ให้ปะนะ
ค่ะ ทำบุญจ้า
ไม่เป็นไรปัญญาเดี๋ยวผมลุกขึ้น สวัสดีค่ะลูก โบราณไต
ยินดีต้อนรับช่องดารุณี
เมื่อวานทำไมไม่มาฮะ
ไม่มีรถมา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่มีรถมาทำไมไม่โทรบอก แต่หนูก็เลิกงานสี่โมงแล้วเหนื่อยไง
สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ็ดก็อยากเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
มาเชิญรับชมช่องอัมพรiceland Channel นะจ๊ะ วันนี้
เอาไม้พอดีเลย
เราจะมา
เอาเอาเจ้ามาทำ
ร่วมกันทำกฐินจ้า
ผ่าหนูเสียบเอง
เออ
มัดเสียบ
เออเออเออ
มาร่วมกันช่วยทำกฐิน ถินเงิน
พอดีเลยนี่
กฐินเงินนะจ๊ะ
ไม่ต้องตัดเลย
อือฮึอือฮึ
พอดีพอดี อะ
นี่จ้า
มา
เดี๋ยวรับชมได้เลยนะคะ
เสียบมาอย่างนี้มาไก่ได้วันละข้างหมดเลย
ตามไปดูจ้า
ที่
แมน
โอ้ยขอบ
ช่องนาฮู Channel อ้าวนาฮูหันมาหน่อย
เนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายฮู Channel
วันนี้ ของนาฮู Channel นะจ๊ะ
มี Channel
นี่ทำกฐินจ้า กฐินเงินค่ะ
เออกำลังกำลังทำต้นเงินต้นกฐิน
กำลังต้น เงินกฐินนะจ๊ะ ป้ายา วันนี้ได้บุญเยอะมากเลยจ้า
มันราคาไม่ใหญ่
จุฑาพรกลับแล้วเหรอ
ก็อยู่
ก็จะไปเอาไม้ไม่ใช่เหรอคะเรือมาแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เหรอนี่นี่ไงนี่
เอามาแล้วเอามาแล้ว
นะ
พี่ชอไอ้ยันหนีบให้มันกระเด็นกระดอน
เรารวม
โอ้ยกินจากสิบข้ามก็ได้
กันทำกฐินจ้า
เอา
กฐินที่วัดไทยไอซ์แลนด์จ้า
เครื่องดูดฝุ่นมาดูด
ไปพรุ่งนี้นะคะ
เอาวางตัวนั้นเลยเสร็จแล้วก็วางตัวนั้นเลย
วันนี้เรามาจัด กองกฐินก่อนจ้า
หืม อย่าไล่
อันนี้ห้าพันหมดหมดหรือยังจ๊ะช่อ นี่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 ห้าโอเคค่ะ
ยังยังจะยัง
นี่นี่
ต้นกฐิน
โอ้ยขีด
ต้นกฐินเงินนะจ๊ะ สาธุ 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 ได้บุญร่วมกันจ้า
เออ ก็สวยอยู่นะ
ไทยก็สวยเยอะ
เออสวยอยู่นะเนี่ย
อืม
ให้เห็นไอ้ตัวหนังสือข้างบนหน่อยสิ เออ สวยอยู่ สวยอยู่
กลุ่มศิษย์วัด เด็กวัด
กลุ่มสวดมนต์
กลุ่มสวดมนต์
อืม กลุ่มสวดมนต์จ้า
กล้องนั้นสวยกว่านะกล้องหนูไม่สวยนะมันแดงอะกล้องนะ
ทำไมทำไมแดงอ่ะ
โอเค
ไม่รู้อะ
โอเคจ้า ไอ้ของเธอไอ้ถ่ายอันนั้นมันก็ดีสวยอยู่นะ ไอ้ถ่ายแสงเหนือ ของป้าถ่ายไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้นิดเดียวได้กล้องหนู
เป็นเป็นแสงนิดเดียวเอง
มา
อ่าพี่
ไปเอาไปเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บที่เดิมจ้า
ที่เดิมที่ไหนล่ะ
เก็บที่เดิมนู่นใต้กระได
อันอันนี้อันนี้ป้าจะเอาไปไว้ที่บ้านพรุ่งนี้ให้ เอ่อไปกับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นุ
กลุ่ม
ถ้าเราตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเอายากเอาต้องเอาไปไว้บ้านด้วย
ประธาน ใช่ ใช่ใช่
เออเอาไปถือไป
อืมอืมอืม